สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว แร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผมก็ได้ของแบรนด์นี้มานะครับ แบรนด์ L แอล ดับเบิลยู ซี ผมก็สั่งมาจากแอปส้มนะครับ แล้วก็มาติดตั้งเอง นี่คือติดตั้งเข้ากับคานรถเลยนะครับ แล้วก็มีมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟตรงเนี้ย ผมก็ต่อไฟแล้วก็จำไฟจากไฟท้าย ก็จะมีไฟท้ายตรงนี้ จะมีไฟท้ายไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟเบรกครบ ไม่มีแค่ไฟถอย พอผมเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ ก็จะดึงเชือกฝั่งนี้สองฝั่ง ก็รัดไว้ตรงช่วงนี้เลย แล้วก็ข้างหลัง ดึงเส้นหนึ่ง อันนี้ทางร้านเขาก็จะมีตัวตัวต่อถาดมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครที่มีรถเอ่อมอเตอร์ไซค์คันใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถคันเล็กก็คือใช้เอาตัวต่อนี้ออกได้ แล้วก็จะใช้อยู่ความยาวก็อยู่ประมาณแค่นี้ครับ ผมให้ดูภาพรวม ประมาณนี้เลยครับ แข็งแรงผมเทสแล้ว ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอาอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อาจไม่ต้องขับเร็วขนาดนั้นนะครับ แล้วก็นี่ ยึดฝั่งนี้ ซื้อมาติดตั้งเองไม่ยากครับผม หากพี่ท่านไหนต้องการสอบถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ครับ ติดตั้งง่ายครับ แล้วก็แข็งแรง แข็งแรงมาก คือพอขันน็อตตัวเนี้ยครับ ติดกับตัวคานเนี้ย แน่นเลย แล้วเขาก็จะมีสลักตัวนี้มาให้ พอเราไม่ใช้ก็เราก็ถอดออก ถอดออกได้ ถอดง่ายครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง ยกคนเดียวน่าจะไม่ไหว เวลาเอาขึ้นเราก็จะเอาถาด ถาดแผ่นนี้ออกมานะครับ เอาถาดแผ่นนี้ออกมา แล้วก็มาต่อเสียบใส่ตรงนี้ แล้วก็เข็นขึ้นได้เลย ให้ถ้ามีคนเข็นขึ้นด้านหลังก็เข็นได้ แต่ถ้าไม่มีก็สตาร์ทเครื่องขึ้นได้เลยครับ วัสดุแข็งแรงสวยงาม มีที่ล็อกล้อ ที่ล็อกล้อตรงนี้สองตัวนี้ก็จะมีแบบสำหรับรถคันเล็กด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นรถคันเล็กก็จะเป็น จะเป็นตัวล็อกของรถคันเล็กให้ มีรูสามารถปรับ ได้ว่าขนาดล้อเท่าไหร่ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามผมมาในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ